อ่ะเด็กๆคะใบงานที่ เจ็ด นะคะ เรื่องพื้นที่ผิวของทรงกระบอกอ่ะเรามารู้จักพื้นที่ผิวของทรงกระบอกก่อน <coughs> หน้าตาของทรงกระบอกก็คือ กลมๆใช่ไหมคะ กลมล่างกลมบนอ่ะทรงกระบอกก็คือกระป๋อง กระป๋องนมข้นหวาน ปลากระป๋อง มีอะไรอีกที่มันเป็นลักษณะอย่างเงี้ยอ่ากระป๋องที่ใส่ขนมใส่เลใส่อะไรพวกนั้นที่มันเป็นสแต็กนะคะ นั่นคือลักษณะของทรงกระบอกอ่ะทรงกระบอก ส่วนข้างบนของมัน ส่วนข้างบนตรงนี้กับส่วนด้านล่างที่เป็นฐานนะคะ มันจะเป็นรูปวงกลมอ่ะเมื่อพูดถึงวงกลม มันก็จะมีสูตรวงกลมอยู่ วงกลมจะมีอะไรมั่งคะ มีพื้นที่ พื้นที่วงกลมคือ พาย r กำลังสอง กับเส้นรอบวง เส้นรอบวง เส้นรอบวงของวงกลมคืออะไร สอง พาย r นะคะ อันนี้เป็นสูตรที่เราจะต้องรู้และจำให้ได้ อ่ะ แล้วถ้า ถ้าเราผ่า อ่ะ คลี่ คลี่ด้านข้าง คลี่ด้านข้างของกระป๋องนี้นะคะ อ่ะ ใช้มีดกรีดนี้ แล้วก็คลี่กระดาษที่ห่อกระป๋องออกมาเนี่ย หน้าตาของมันก็จะเป็นแบบนี้ ก็คือจะออกมาเป็นรูปของสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ อ่ะ มาดู อ่ะ ตัวอย่าง อ่ะ ดูข้อหนึ่งเลยแล้วกัน ข้อหนึ่งบอกว่า วงกลม อ่ะ ทรงกระบอกนี้มีรัศมี หนึ่ง ฟุต สูง หนึ่ง ฟุต พื้นที่ฐานให้มาแล้ว พื้นที่ผิวข้างก็ให้มาแล้ว ให้หาพื้นที่ผิวของทรงกระบอก เอ๊ะ แล้วให้เราหาพื้นที่ผิว คือให้หาตรงไหน หาตรงไหนบ้าง พื้นที่ผิวของทรงกระบอกก็คือส่วนข้างบน ส่วนข้างล่าง แล้วก็ส่วนข้างๆ ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นพื้นที่ผิวยากไหม ไม่ได้ยากเลย เราก็จับพื้นที่ฐาน พื้นที่ฐานให้ฐานสองข้างมาแล้วด้วย ก็เอาพื้นที่ฐานตรงนี้มาบวกกับพื้นที่ผิวข้าง อ่ะ ได้คำตอบออกมาแล้ว เสร็จเรียบร้อย อ่ะ ข้อหนึ่งง่ายมากนะคะ คิดเองได้ อ่ะ ข้อสอง ข้อสองให้หาอะไรบ้าง ข้อสองให้หาพื้นที่ฐานกับหาพื้นที่ผิวทั้งหมด อ่ะ แต่ให้พื้นที่ผิวข้างมาแล้วนะคะ พื้นที่ฐาน ฐานเป็นรูปอะไร ฐานเป็นรูปวงกลม สูตรวงกลมคือ พื้นที่วงกลมคือ พาย r กำลังสอง แต่พื้นที่ของทรงกระบอกมีกี่ด้าน ด้านบนด้านล่าง เพราะฉะนั้นเราต้องคูณสองเข้าไปด้วยนะคะ อ่ะ มาดู เพราะฉะนั้นพื้นที่ฐานก็คือ สีใหม่ พื้นที่วงกลมเท่ากับ พาย r กำลังสอง อ่ะ คูณสองเข้าไปด้วย เพราะเป็นพื้นที่บนล่างนะคะ พายโจทย์กำหนดไหม นี่ โจทย์บอกว่าให้ใช้ค่าพายเท่ากับ สามจุดหนึ่งสี่ นะคะ อ่ะ เพราะฉะนั้นก็เป็น สามจุดหนึ่งสี่ คูณรัศมีเท่าไหร่คะ รัศมีเท่าไหร่ ศูนย์จุดห้า คูณ ศูนย์จุดห้า คูณ ศูนย์จุดห้า แล้วก็คูณด้วย สอง อ่ะ ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ ใส่เข้ามานะคะ เสร็จแล้วให้หา หาอะไร พื้นที่ผิว พื้นที่ผิวก็คือเอาสองตัวเนี้ยมาบวกกันนะคะ ก็จะได้ช่องนี้ออกมา โอเค อ่ะ อย่างข้อสาม ข้อสามให้หาอะไรคะ ข้อสามให้หาพื้นที่ผิวข้าง อ่ะ พื้นที่ผิวข้างเป็นรูปอะไร เป็นรูปสี่เหลี่ยม ใช่ไหมคะ พื้นที่ผิวข้างเป็นรูปสี่เหลี่ยม แต่สี่เหลี่ยมเนี้ย สี่เหลี่ยมนี้นะคะ สี่เหลี่ยมรูปเนี้ย เราจะได้ด้านนี้ ด้านนี้มาจากตรงไหน ด้านนี้มาจากเส้นรอบวง อ่ะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาเส้นรอบวงของวงกลมโดยใช้สูตร สอง พาย r แล้วก็คูณกับความสูงนะคะ อ่ะ เพราะฉะนั้น พื้นที่ผิวข้างก็คือเส้นรอบวงคูณความสูง เส้นรอบวงคูณกับสูง เส้นรอบวงคืออะไร สอง พาย r สูงคือ สูงคือตัวนี้ สาม อ่ะ คูณกับ สาม ก็จะได้เป็น สอง คูณ สามจุดหนึ่งสี่ คูณรัศมี รัศมีโจทย์ให้มาแล้ว รัศมีคือ สอง อ่ะ คูณ สอง คูณ สาม เนี่ย ได้ผลลัพธ์ออกมาเท่าไหร่นะคะ ใส่มา เสร็จแล้วพื้นที่ผิวข้างตรงนี้ก็เอา ยี่สิบห้าจุดหนึ่งสอง บวกกับที่เราหาได้ตรงเนี้ยนะคะ ก็จะเป็นพื้นที่ผิวข้างตรงนี้นะคะ อ่ะ ส่วนข้อที่เหลือลองทำเองนะคะ